การปั้นหุ่น V-shape ต้องทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นจะมาบอกวิธีการให้แบบละเอียดเลยทีเดียวครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า BCAA ถึง 4 เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาตอบคำถามให้กับหลายคนครับที่ทั้ง inbox เข้ามาแล้วก็ถามมาในคอมเมนต์ใต้คลิปครับว่าการทำหุ่นแบบ V shape หรือว่าภาษาทางการเรียกว่า V taper เนี่ยนะครับมันทำกันอย่างไรครับต้องบอกก่อนนะครับทรงของความเป็น V taper หรือว่า V shape ที่เราชอบพูดกันเนี่ยนะครับผมก็คือการที่เรามีไหล่ที่กว้าง หลังที่กว้างและเอวที่เล็กครับซึ่งทรงนี้นะผมทุกคนสามารถที่จะปั้นได้แต่หลายคนพลาดครับตั้งแต่การติดกระดุมเม็ดแรกครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิดเมื่อไหร่นะครับผมทรงคุณจะกลายเป็นถังทันทีต้องว่ากันอย่างนั้นต้องมาใช้เวลาในการแก้ไขทรงครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณต้องการที่จะมีทรงแบบเป็น V taper แบบเท่ๆหล่อๆครับผมอย่าพลาดคลิปวิดีโอนี้ครับผมซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดู detail ดีกว่าครับผมไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในหัวข้อที่1ครับก็คือเรื่องของการฝึก weight training ของคุณนั่นเองครับผมการปั้นทรงนะครับเป็นสิ่งสำคัญของการปั้นหุ่น V shape ครับโดยกลุ่มกล้ามเนื้อที่มีความสำคัญที่ทำให้คุณมีทรงเป็น V shape จริงๆนะครับคือคุณจะต้องโฟกัสที่การสร้างกล้ามเนื้อแผ่นหลังของคุณ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่ของคุณเป็นหลักครับซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีกล้ามเนื้อชิ้นอื่นด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของกล้ามเนื้ออกนะครับกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อขานี่คือคุณก็ต้องเล่นอยู่แล้วนะครับแต่กล้ามเนื้อหัวไหล่และกล้ามเนื้อแผ่นหลังครับจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ทรงของ upper body ของคุณนะครับผมมีความกว้างขึ้น แล้วก็มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นครับโดย frequency หรือความถี่ในการฝึกนะครับทั้งกล้ามเนื้อแผ่นหลังแล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่ครับผมจะต้องฝึกอย่างละอย่างน้อยนะครับคือ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ แปลง่ายๆนะครับคือคุณจะต้องเล่นหลัง 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็เล่นหัวไหล่เนี่ยนะครับผม 2 ครั้งต่อสัปดาห์ด้วยกันครับโดยที่แต่ละ session ของการฝึกของคุณครับจำนวนเซตที่คุณฝึกจะต้องไม่ต่ำกว่า 16 เซต ต่อวันสมมตินะครับคุณเล่นกล้ามเนื้อหลังในวันนี้ใช่ไหมครับคุณจะต้องเล่นจำนวนเซตนะครับผมรวมทุกท่าแล้ว 4-5 ท่าเนี่ยนะครับผมอย่างน้อยที่สุดคืออยู่ที่ 16 เซตนะครับหรืออาจจะไม่ถึง 20 เซตก็ได้นะครับและในครั้งถัดไปนะครับผมก็คือคุณจะต้องฝึกนะครับในจำนวนเซตที่ประมาณนี้ครับผมคืออยู่ที่ประมาณ 16 เซตตรงนี้ครับจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ตัวของกล้ามเนื้อเจอกับ volume แล้วก็เจอกับแรงต้านในการฝึกที่มากเพียงพอ ที่ทำให้การเติบโตของกล้ามเนื้อแผ่นหลังของคุณแล้วก็กล้ามเนื้อหัวไหล่ของคุณเนี่ยนะครับผมมันเติบโตได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณฝึกแบบ bro split คือจะเล่นอกอังคารเล่นหลังพุธเล่นขาพฤหัสเล่นไหล่อะไรพวกนี้นะครับผมคือการเติบโตของกล้ามเนื้อมันจะมาแบบเสถียรพร้อม ๆ กันใช่ไหมครับแต่ว่าการโฟกัสไปที่กลุ่มกล้ามเนื้อที่สร้างความกว้างให้กับร่างกายของเราครับคือแผ่นหลังแล้วก็หัวไหล่ครับจะเป็นตัวช่วยเลยครับที่ทำให้คุณนะครับผมมีทรงเป็น V taper จริงๆครับซึ่งการฝึกในรูปแบบนี้ครับทรงของคนที่เป็นโมเดลนะผมที่เป็นสายประกวดครับรู้ดีครับว่าเขาจะต้องฝึกเนี่ยนะครับในบางคนในบางกรณีอย่างเช่นอย่างผมอย่างเงี้ยนะครับผมฝึกไหล่นะครับ2-3 วันต่อสัปดาห์ผมฝึกแผ่นหลัง 2-3 วันต่อสัปดาห์เพื่อปรับทรงให้สามารถที่จะไปแข่งขันได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นบุคคลธรรมดาครับการฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อหัวไหล่และก็แผ่นหลังครับผมควรฝึกให้ได้อย่างน้อยคือ 2 ครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองครับส่วนกล้ามเนื้อชิ้นอื่นครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของกล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้อบ่านะครับผมหรือว่ากล้ามเนื้อแขนนะครับก็คือให้ฝึกร่วมด้วยนั่นเองครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับจำไว้ให้ดีนะครับว่ากลุ่มกล้ามเนื้อที่ทำให้ร่างกายมันกว้างจริงๆคือตัวของหัวไหล่แล้วก็หลังของเรานั่นเองครับมาในเรื่องที่ 2 ที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจครับคือเราจำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยง 2 ท่านี้ครับนั่นคือท่า conventional deadlift กับท่า back squat นั่นเองครับแต่นี่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องหลีกเลี่ยงท่า squat ทั้งหมดแล้วก็ท่า deadlift ทั้งหมดนะครับแต่ 2 ท่านี้ครับท่า conventional deadlift นะครับคือท่า deadlift แบบมาตรฐานกับท่า back squat คือการแบกบาร์แล้วก็ squat ครับจะทำให้คุณมีทรงของ mid section ก็คือตัวของแกนกลางลำตัวครับมีความหนาตัวมากกว่าปกติครับทำให้คุณมีทรงของความเป็นถังนะผมคือตัวมันจะกลมตัวมันจะหนานะครับทำให้คุณสร้างทรงของความเป็น V taper ได้ยาก แต่แน่นอนครับการฝึกท่า back squat แล้วก็ท่า deadlift ถือว่าเป็นกลุ่มท่าการฝึกที่ทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็สามารถเผาผลาญไขมันได้เยอะมาก แล้วก็กระตุ้นฮอร์โมนหลักๆ ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะมากครับแต่อย่างไรก็ตามครับท่าเหล่านี้ครับผมนะครับมันจะทำให้ตัวของแกนกลางลำตัวของเรานะครับมีความหนาตัวเพิ่มมากขึ้นครับผมดังนั้นนะครับจากเดิมที่คุณฝึกท่า conventional deadlift ครับให้เปลี่ยนมาเป็น Romanian deadlift อันนี้จะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดนะครับผมและถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาย squat นะครับจากเดิมแบกบาร์ squat ใช่ไหมครับให้คุณเปลี่ยนเป็น front squat นะครับจะทำให้ load ที่เกิดขึ้นตรง mid section ของคุณมันน้อยลงนะครับและถ้าเกิดว่าคุณปรับเป็นการใช้ดัมเบลครับผมนะครับจะยิ่งทำให้ตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้องคุณมันมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น และไม่ทำให้ตัวของแกนกลางลำตัวของคุณเนี่ยนะครับมันหนามากจนเกินไปนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเป็นคนที่เอวเล็กมากนะครับผมแล้วต้องการให้ตัวหนาขึ้นนะครับการฝึกท่า deadlift กับฝึกท่า back squat เป็นอะไรที่คุณจำเป็นต้องทำแต่วันนี้เราพูดถึงในโจทย์ของการที่เราจะทำหุ่นแบบ V taper คือการสร้างทรง V shape ขึ้นมาครับดังนั้นท่า deadlift กับท่า back squat อาจจะต้องพักไปก่อนโอเคไหมครับครับและมาในเรื่องที่3ครับที่คุณจะต้องทำความเข้าใจครับคือการที่คุณจะต้องฝึกกล้ามเนื้อ lower body นะครับ2ครั้งต่อสัปดาห์ เข้าใจถูกต้องนะครับ ได้ยินถูกแล้วครับ ฝึกกล้ามเนื้อขา 2 วันต่อสัปดาห์ครับ สาเหตุครับผม 1 เลยนะครับ คือการฝึกกล้ามเนื้อขาเป็นการเผาแคลอรี่ที่มากที่สุดนะครับ และทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากที่สุดครับ ซึ่งมีผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทำให้เรามีความเป็น V taper ครับ คนที่มีทรงเป็น V taper คือเอวเล็ก ไหล่กว้าง หลังกว้าง ตัวกว้างแบบนี้ครับผม คือมันมีทรงเป็นตัว V ครับ นั่นแปลว่าเขามีมวลกล้ามเนื้อ upper body เยอะ และเขามี body fat ที่น้อยครับ การฝึกขา 2 วันต่อสัปดาห์ จะทำให้คุณ stay lean ได้ คือทำให้คุณสามารถ lean อยู่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาก็ตามครับ ถึงแม้ว่าคุณจะกินพลังงาน caloric surplus คือกินพลังงานในค่าบวกขึ้นไป แต่การฝึกกล้ามเนื้อขา 2 วันต่อสัปดาห์นะครับผมทำให้คุณเผาแคลอรี่เยอะมาก เผาไขมันเยอะมากทำให้คุณยังคง lean อยู่นะครับ body fat ของคุณเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฝึกดีๆ ฝึกเข้มๆ แบบนักกีฬาเนี่ยนะครับผม body fat ของคุณเนี่ยนะครับไม่มีทางแตะถึง 20%แน่นอนนะครับผม ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะมีความเป็น V taper คือมีความเป็นตัว V shape ครับ คุณต้องมี body fat ที่น้อยด้วยในที่นี้คือนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 15 นะครับถึง 17%ครับ จะเป็น body fat ที่เหมาะสมนะครับสำหรับการที่เราจะมีทรงเป็น V taper แบบสวยๆได้ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะมีความคมชัดและก็ lean มากขึ้น body fat ของคุณอาจจะต้องอยู่ต่ำกว่า 15%ลงมาครับ ซึ่งตัวช่วยหลักที่ช่วยทำให้คุณมี body fat ที่น้อยคือการฝึกกล้ามเนื้อ lower body นะครับ2ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ และอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณนะครับผมควรต้องฝึกตัวของกล้ามเนื้อ lower body 2 ครั้งต่อสัปดาห์คือพวกกล้ามเนื้อขาพวกนี้นะครับ2ครั้งนะครับผมต่อสัปดาห์นะ นั่นเป็นเพราะว่ามันทำให้ตัวของฮอร์โมนหลาย ๆ ตัวครับผมถูกกระตุ้นออกมาครับจะทำให้ร่างกายคุณสามารถเผาผลาญไขมัน สร้างกล้ามเนื้อ และก็สังเคราะห์โปรตีนได้อย่างดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ครับผมนะครับในภาวะที่คุณต้องการพยายามปั้นหุ่นคุณให้เป็น V taper นั่นเอง ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีหุ่นสวยๆนะครับเป็น V shape การฝึกขา 2 ครั้งต่อสัปดาห์เป็นอะไรที่จำเป็นต้องทำครับและมาในเรื่องที่ 4 ครับที่พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับคนที่ต้องการสร้างหุ่น V shape ครับคือการฝึก cardio นั่นเองครับรูปแบบไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินชัน การขึ้นบันไดนะผมก็คือหมายถึงว่าขึ้น Stairmaster เนาะการปั่นจักรยานการใช้ elliptical ครับรูปแบบใดก็ได้ครับที่เป็นการฝึก cardio ครับจะช่วยให้คุณสามารถรักษา body fat ให้ต่ำอยู่ได้นะครับผมเพราะว่าต้องบอกงี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณมี body fat เกิน 20%หรือว่ามีพุงหลามครับคุณไม่มีทางมีหุ่นเป็น V taper ได้แน่นอนคือแบบมันจะกลมอยู่ตรงกลางนะครับแล้วมันจะเป็น V ตัว V ได้ยังไงใช่ไหมครับดังนั้นการรักษา body fat นะครับผมให้ยังคงต่ำอยู่นะครับผมในที่นี้คือ 15-17%ครับเป็นอะไรที่คุณจำเป็นจะต้องรักษาเอาไว้โอเคไหมครับถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในช่วงของการเพิ่มกล้ามก็ตามครับซึ่งการฝึก cardio นะครับผมถือว่าเป็นตัวช่วยหลักนะครับในเรื่องของการเผาแคลอรี่แล้วก็เผาพลังงานในรูปของไขมันออกจากร่างกายของเราหน้างานนั่นเองครับแต่ไม่ได้หมายความว่าการฝึก cardio จะเป็นโปรแกรมหลักที่ทำให้คุณผอมได้นะครับการควบคุมอาหารอย่างดีนะครับผมการกินโปรตีนในปริมาณสูงการกิน carb พอดีพอดีนะครับผมการกินไขมันดีร่วมด้วยนะครับจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณเนี่ยนะครับมีรูปร่างที่ดีมีกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มี body fat ที่น้อยนะผมอย่างที่คุณต้องการครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอว่าแบบเฮ้ยคุณมีอาการบวมขึ้นมีพุงหลามอะไรพวกนี้มี love handle ครับการ cardio นะครับผมสัปดาห์ละ200ถึง250นาที หรือว่าคุณมา cardio หลังจากที่คุณฝึก weight เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมประมาณ 30-40 นาทีครับก็เป็นตัวช่วยหลักนะครับที่ทำให้คุณสามารถกำจัดไขมันส่วนเกินของคุณออกไปได้นั่นเองนะครับผมดังนั้นนะครับการฝึก cardio เป็นอะไรที่ควรทำถ้าเกิดว่าคุณต้องการสร้างหุ่น V shape นั่นเองครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับผมก็คือวิธีการที่ทำให้คุณสามารถสร้างหุ่นแบบ V shape ได้นั่นเองครับหลักๆ คือการฝึก weight training ครับหลักๆ คือการฝึก weight training นั่นเองครับผมนะครับฝึกให้ถูกกลุ่มกล้ามเนื้อครับผมคือหัวไหล่กับหลังเนี่ยเป็นหลักนะครับแต่อย่างไรก็ตามการฝึกกล้ามเนื้อทั่วทั้งร่างกาย มีผลทำให้คุณมีมวลกล้ามเนื้อที่สวยงามเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองครับสำหรับคนที่มีรูปร่างนะครับที่แบบว่ายังไม่ใช่ V taper แต่ว่ามีกล้ามเนื้อเยอะแล้วครับผมคุณสามารถเอาวิธีการที่ผมพูดต่อไปนี้ไป apply ใช้กับโปรแกรมของคุณได้ครับคือถ้าเกิดว่าคุณเจอว่าคุณตัวตรงแนวเลยนะครับผมแต่ว่ากล้ามเยอะนะครับคุณสามารถเพิ่มการฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อหลังของคุณเพิ่มขึ้นได้ครับทำให้คุณเนี่ยมีทรงที่สวยงามเพิ่มมากขึ้นได้ครับผมซึ่งสิ่งที่ผมบอกไปตั้งแต่ข้อที่ 1 จนถึงข้อสุดท้ายครับจะเป็นตัวช่วยนะครับทั้งในกลุ่มของคนที่เป็นมือใหม่ มือกลางและมือเทพทำให้ทุกคนสามารถมีหุ่นแบบ V shape ได้นั่นเองครับผมนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ